HYPER PIXEL สวัสดีคร
สวัสดีคัร
บสวัสดีครับ สวัสัดีครับ
บ
ผมวรชาติสดศรีครับ
และผมนะครับกั๊กชัชวาลเกิดปรางครับ
วันนี้เราสองคนนะครับก็กลับมาในช่วงของ Shoot it easy
ใครๆก็ถ่ายได้ง่ายนิดเดียวครับผม
อ่ารายการที่จะทำให้คุณนะครับเรียนรู้เรื่องทักษะในการถ่ายภาพตั้งแต่เบื้องต้นจนถึง Advanced เลยทีเดียว
ใช่ครับ
วันนี้เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยฮะเรามาพูดถึงเรื่องของ LENS ที่ใช้ในการถ่ายภาพ
อ่า
อ่าคราวนี้
ได้ข่าวว่าเยอะมากเลย
อ่ารายละเอียดเยอะมากนะน่าสนใจ่มาก
ใช
แต่จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการถ่ายภาพทั้งไม่ว่าจะเป็นตัวกล้อง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัว LENS ล้วนแล้วแต่มีความสัมพันธ์กันหมด
อ่า อ่าครับ
อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่ากล้องกับ LENS นั้นทำงานร่วมกันยังไง
อืม
ก่อนอื่นเลยเรามาเริ่มต้นเรื่องของ LENS ก่อนดีกว่าไหม
LENS ครับ
อ่าเพราะว่าเวลาเราถ่ายภาพเนี่ยแสงต้องวิ่งผ่าน LENS เข้ามาก่อน
ใช่
จริงไหม
ครับผม
อ่าแล้วถึงจะไปตกที่ตัวเซ็นเซอร์ข้างในตัวกล้อง
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มต้นที่ตัว LENS ก่อน
อ่าครับ
อ่า ก่อนอื่นเลยนะฮะคราวที่แล้วเราเรียนกันเรื่องของทางยาโฟกัส
ใช่
แล้วก็พูดถึงเรื่องรูรับแสง
ถูกต้องครับผมอาจารย์
ที่อยู่ข้างในตัว LENS เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของรูรับแสงว่ามันมีค่าเท่าไหร่กันบ้าง
วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของรู
รู
รับแสงกัน
รับด้วยแต่รับแสงนะ
รับแสงรับแสง
เออรับแสงนะโอเค
ของกล้องครับอาจารย์
<laughs> โอเควันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องรูรับแสงนะครับหรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาจะชอบเขียนคำว่า
อ่า ใช่ครับ
f stop
อ๋อ f stop
อ่าแต่ในความจริงแล้วรูรับแสงเนี่ยเขาจะใช้คำว่า aperture
แต่ว่ามันใช้ได้เหมือนกันไหมครับอาจารย์
อ่า aperture จริงๆแล้วหมายถึงรูรับแสงแต่ส่วน
อ๋อ
f stop นั้นหมายถึงค่าของรูรับแสง
อ๋อมันไม่ใช่ตัวรูรับแสงคือค่า
อ่าถ้าพูดถึงรูรับแสงที่เป็นไดอะแฟรมปิดไปปิดมาอย่างนี้อันนี้เขาเรียกว่ารูรับแสงหรือ aperture
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อ่าแต่ถ้าเป็นค่า f stop เนี่ยเนื่องจากว่าเจ้ารูรับแสงมันมีการหดและขยายขึ้นเนี่ยทำให้ปริมาณแสงเข้ามากหรือน้อยอันนี้เราจะมีการกำหนดค่าในตัวกล้องนะฮะว่าตอนนี้มันกว้างหรือมันแคบ
ครับ ใช่ มากน้อย อืม ครับผม อ่า
อ่าโดยการดูตัวเลขจากตัวกล้องนะครับซึ่งเจ้า
ผม
f stop เนี่ยกว้างสุดในตามหลักการหรือในเชิงทฤษฎีเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งจุดศูนย์
อ๋อหนึ่งคือกว้างสุด
กว้างสุดนะหนึ่งจุดศูนย์อ่ะฮะแต่ถ้าเกิดว่าแคบลงมาเนี่ย
หนึ่งนะครับ แคบลงมา
อ่าก็จะเป็น หนึ่งจุดสี่
อ๋อจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่า
อ่าเป็น หนึ่งจุดสี่ พอ หนึ่งจุดสี่ จะไปที่ สอง
อ
สองจุดืศูนย์
ม แคบลงแคบลง
อ่าแล้วก็จะไปที่ สองจุดแปด
ก้า
พอ สองจุดแปด จะไปที่ สี่ สี่ แล้วจะไป ห้าจุดหก ห้าจุดหก ก็จะไปที่ แปด แปด เสร็จมาที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด แล้วมาที่ สิบหก สิบหก ไป ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ไปที่ สามสิบสอง แล้วก็ไปที่ สี่สิบห้า แล้วก็ไปที่ หกสิบ กว่าจนกระทั่งไปถึง เก้าสิบ กว่าจนกระทั่งร้อยกว่า ตรงนี้ละกันสรุปเพื่อความง่ายในการถ่ายภาพด้วยกล้องดิจิตอลนะส่วนใหญ่
คือ
LENS ที่ใช้ในการถ่ายภาพจะมีอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง
อ๋อที่ใช้ทั่วไปเลยก็คือยี่สิบสอง
อ่าก็คือเราจะเจอ LENS ประมาณ เอฟ หนึ่งจุดศูนย์
ครับ
จนถึง ยี่สิบสอง
ครับอาจารย์
อ่าซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็จะมี LENS บางตัวที่สามารถสร้างรูรับแสงเกินกว่าค่าอุดมคติ
คือไม่ได้
เขาเรียกว่าเป็น LENS ในอุดมคติ
อ่า
อ่ามีการดีไซน์ค่าได้เหนือกว่าค่าตามทฤษฎีนั่นคือศูนย์จุดเก้าห้า
คือมีมากขึ้น
แต่จริงๆแล้วก็อนุมานว่าเป็นหนึ่ง
คือปัดขึ้นเหมือนปัดทศนิยมอย่างนี้อ่า
อ่านะแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีอย่างเช่น LENS ห้าสิบมิล เอฟ ศูนย์จุดเก้าห้า
อืม
อ่าฮะซึ่งก็จะถือว่ามากกว่ามาตรฐานทั่วไป
ครับ ครับอาจารย์
นะครับอ่าโอเคทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้า f stop ต่างๆเหล่านี้ทำไมเราถึงต้องมานั่งท่องจำผมแนะนำเลยนะครับใครที่อยากจะถ่ายภาพเก่งๆนะครับคุณจะต้องไปกลับไปนั่งท่องเลยตั้งแต่หนึ่ง
อืม อ่า
หนึ่งจุดสี่ สอง
อ่ะ
สองจุดแปด
ครับ
สี่
ครับ
ห้าจุดหกแปด
อ่ะ
สิบเอ็ด
อีก
สิบหกแล้วก็ยี่สิบสองกลับไปนั่งท่องตัวนี้เลยนะครับไปนั่งกดจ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 ดให้คล่องเลย
โอ้โห เหล่านี้ หรือจะท่องเป็นแบบเป็นเสียงเพลงก็ได้อัดเสียง
ยังไงดีฮะ A B C D E F G ไม่ใช่
C D E F G ได้หมด
มันจะได้ยังไงล่ะคนละเพลงกัน
เอานึกว่าจะช่วยจำได้มากขึ้นอะไรอย่างนี้
เออเหรออ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวทีนี้ประเด็นก็คืออย่างนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าจะไปนั่งท่องตัวเลขมากๆรู้แสงน้อยๆตัวเลขน้อยๆรู้แสงมากๆเดี๋ยวเกรงว่าจะงงว่าตกลงว่าแสงเข้ามามากหรือแสงเข้ามาน้อยหรือแสงกว้างหรือแสงเล็กเดี๋ยวจะงงกันคิดง่ายๆก็นี้อย่างนี้ก็ได้นะครับตรงคำว่า
ครับ อ่า ใช่ครับอาจารย์ ครับ
f stop มันจะมีคำว่า
F
f ทับ
ทับ
stop
stop
เวลาเขาเขียนข้อมูลทางการถ่ายภาพเขาจะเขียนว่า f ทับ ห้าจุดหก
อืม
แปลว่าใช้รูแสงที่ ห้าจุดหก
อ๋อ
นั่นหมายความว่ามันคือหนึ่งส่วน ห้าจุดหก ก็ได้ ปกติแล้วถ้าหนึ่งส่วนสี่กับหนึ่งส่วนแปดอันไหนได้ค่ามากกว่ากัน
ได้เหมือนกัน หนึ่งส่วนสี่
อ่าหนึ่งส่วนสี่ได้ค่ามากกว่าเห็นไหมก็จะจำง่ายเพราะฉะนั้นเวลาเราดูแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราไปนั่งท่องเลขสี่มากกว่าเลขแปดยังงง
ใช่ อ๋อ
ถูกไหมครับเพราะว่าตรงกันข้ามเพราะฉะนั้นให้เราเอาหนึ่งก็คือ
ครับ
f ทับเนี่ยแหละฮะ f สมมุติว่า
ครับ
f คือหนึ่ง
หนึ่ง
ทับรูรับแสงจะง่ายกว่าไหม
อืม ง่ายกว่า
อ่าเพราะนั้นก็คือปริมาณแสงเนี่ยจะเข้ามามากหรือน้อยแตกต่างกัน
อย่างนี้ โอ้โห
มันก็จะทำให้เกิดเอฟเฟกต์ต่างๆของภาพที่แตกต่างไปในแต่ละรูรับแสงด้วยนะครับหลายๆคนอาจจะแบบเฮ้ยทำไมถ้าอย่างนี้แสงเข้ามาน้อยเดี๋ยว
ใช่ครับอาจารย์
speed ไม่พอทำไมเราไม่ทำรูแสงกว้างๆเลยแหละเปิดกว้างสุดอย่างเดียวตลอดเลยจบแสงได้เข้ามาพอไง
เออ ใช่
จะไปทำให้มันน้อยทำไม
อืม
คำตอบก็คือมันจะได้เอฟเฟกต์ที่แตกต่างกัน
เราจะได้ปรับเปลี่ยนได้ใช่ไหมครับ
อ่านะฮะนอกจากนั้นถัดมาเราไปดูที่ตัวกล้อง
ตัวกล้อง
ที่ตัวกล้องเนี่ยก็จะมีอีกสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่ทราบเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องกระจกสะท้อนภาพ
ใช่
ข้างในตัวกล้องเราเคยพูดไปแล้ว
ใช่ในกระโหลกกล้องอะไรอย่างนี้
แต่ใครจะหารู้ไหมว่าข้างหลังกระจกตรงนั้นจะมีม่านชัตเตอร์เป็นแผ่นโลหะแบนๆอ่าเป็นแผ่นโลหะแบนๆอยู่แล้วตรงม่านชัตเตอร์ตรงนี้ข้างหลังม่านชัตเตอร์คือได้เซ็นเซอร์รับแสง
มีอีก อ่าอ๋อ
ไอ้เจ้าตัวเซ็นเซอร์รับแสงเนี่ย
ครับ
จะเป็นตัวที่ถูกปิดไม่ให้โดนแสงด้วยม่านชัตเตอร์นั่นหมายความว่าในเสี้ยววินาทีที่เรากดทำการถ่ายภาพเนี่ยม่านชัตเตอร์กับกระจกจะทำงานพร้อมกัน
ครับ
โดยการกระจกจะยกตัวขึ้นทำให้เรามองไม่เห็นภาพชั่วคราว
อืม
มันจะมืดหายไปชั่วคราว
ใช่
ในขณะเดียวกันม่านชัตเตอร์ก็จะเปิดขึ้น
ครับผม
แล้วแสงก็จะไปกระทบที่ตัวเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ก็จะทำการบันทึกภาพอ่าลักษณะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเจ้าตัวม่านชัตเตอร์จะอยู่ข้างในตัวกล้องหลังกระจกสะท้อนภาพอีกอย่างหนึ่งก็คือ
อ๋อ อืม ครับ
ม่านชัตเตอร์จะเปิดและปิดเพื่อรับแสงแตกต่างกัน อย่างนี้หน่วยที่บังคับเป็นเวลา
อ่า อ่าเวลา
อ่าโดยการที่เราจะใช้เวลาเป็นวินาที
มาถึงเวลาแล้ว นับเป็นวินาที
ในการควบคุม เพราะว่ามันเร็วมาก
ครับ
อ่า ทีนี้พอเมื่อม่านชัตเตอร์เปิดรับเป็นวินาที นั่นแปลว่ามันก็จะเปิดช้ากับเปิดเร็ว
อ่า เร็ว
เปิดช้ากับเปิดนานๆเปิดเร็วก็คือเปิดแป๊บเดียว
ครับ เปิดช้านี่คือแบบเที่ยงเที่ยงค่อยเปิด
ใช่ สายๆค่อยเปิดไม่ใช่
ถ้าเปิดอ่านึกว่าเปิดร้าน
เปิดแต่ถ้าเกิดเปิดค้างไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเซเว่นไม่ใช่ละ
เซเว่น แฟมิลี่มาร์ทก็ได้
อ่าฮะ ทีนี้ประเด็นก็คือว่าถ้าเกิดกล้องเนี่ยฮะ เปิดรับแสงนานก็จะมีเอฟเฟกต์แตกต่างกันอีก
ครับ อ๋อมีอีก
อ่า แต่ถ้าเกิดกล้องเปิดเอฟเฟกต์เร็วๆ ก็จะแตกต่างกันอีกนะ บางคนบอก
อ่า
อ้าว เปิดนานๆ เดี๋ยวกลัวสั่น ต้องไปซื้อขาตั้งกล้องอีก ทำไมไม่ไม่ถ่ายเร็วๆทุกรูปล่ะจบ
ใช่ อืม
เออ นะ ก็จะมีเอฟเฟกต์ที่แตกต่างกันเอาละสรุปแล้วก็คือว่าถ้าใครอยากจะรู้ว่าเอฟเฟกต์ระหว่างรูรับแสง
ใช่ครับ ครับผม
กับเอฟเฟกต์ของ speed shutter
อ่ะ
แตกต่างกันยังไง ต้องไปดูในช่วงของสาระแน่กันเลยครับงั้น
ไปเลยครับ
ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในช่วงของสาระแน่นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของรูรับแสงและความเร็วชัตเตอร์นั่นเองนะครับ ว่าทั้งสองอย่างนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร แล้วก็มีผลที่เกิดขึ้นกับภาพของเราแตกต่างกันอย่างไร และเราควรจะเลือกใช้รูรับแสงและความเร็วชัตเตอร์แบบไหนให้เหมาะสมกันนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องมาพูดถึงเรื่องของรูรับแสงนะครับ หรือ aperture หรือบางคนอาจจะเรียกว่า f-stop เจ้าตัวนี้นะครับ คือม่านไดอะแฟรมที่อยู่ในตัว LENS นะครับ ที่จะกว้างแล้วก็หรี่แคบลงมาตามที่เราต้องการนั่นเองนะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า LENS ในแต่ละตัวในช่วงขนาดทางยาวโฟกัสเท่ากันทำไมต้องมีรูรับแสงที่ไม่เท่ากันด้วย และแถมซ้ำร้ายกว่านั้นขนาดก็ยังมีขนาดของตัว LENS ที่แตกต่างตามขนาดของรูรับแสง แล้วก็ยังมีราคาขายที่แตกต่างกันคำตอบก็คือ LENS ที่มีชิ้น LENS ขนาดใหญ่รับแสงได้มากนั้น จะสามารถมีรูรับแสงกว้างที่สุดแตกต่างจาก LENS ตัวอื่นๆนั่นเองนะครับ กล่าวคือว่าถ้า LENS ตัวนั้นมีชิ้น LENS ที่มีขนาดใหญ่ จะมีรูรับแสงที่กว้างที่สุดของตัว LENS เนี่ยมากกว่า LENS ที่มีชิ้น LENS ขนาดเล็ก รับแสงเข้ามาได้น้อย ซึ่งก็นั่นหมายความว่าคุณภาพความคมชัด ปริมาณแสงที่เข้ามาก็จะดีขึ้นตามลำดับนั่นเอง เลยเป็นเหตุเป็นผลนะครับทำให้ขนาดของ LENS ที่มีรูรับแสงกว้างมากกว่านั้นมีขนาดใหญ่กว่า และที่สำคัญในการผลิตนั้นชิ้น LENS ก็มีมูลค่าสูงกว่าทำให้ราคาแพงอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวนะครับ นอกเหนือจากเรื่องของขนาด LENS ที่แตกต่างกันแล้ว เราคงจะค้นพบว่า LENS นั้นมีรูรับแสงกว้างสุดแตกต่างกันก็จริง แต่รูรับแสงแคบสุดนั้นไม่ว่าจะ LENS ตัวไหนก็สามารถที่จะปรับให้หรี่หรือแคบลงมาในปริมาณที่ใกล้ๆกันได้ซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุณเลือกซื้อ LENS ควรจะต้องเลือกดูด้วยนะครับว่า LENS ของคุณนั้นมีรูรับแสงกว้างที่สุดเพียงพอกับการใช้งานในแต่ละรูปแบบหรือเปล่า เช่นถ้าเกิดคุณจะต้องถ่ายภาพในที่แสงน้อยมากๆนะครับ คุณอาจจะจำเป็นจะต้องใช้ LENS ที่มีรูรับแสงกว้างที่สุดมากๆนะครับ อย่างเช่น เอฟ สองจุดแปด เอฟ หนึ่งจุดแปด เอฟ หนึ่ง จุดสี่ หรือบางรายอาจจะต้องใช้ถึง เอฟ หนึ่ง หรือ เอฟ หนึ่งจุดสอง นั่นเองครับ และนอกเหนือจากความแตกต่างของ LENS แต่ละตัวแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่เป็นที่น่าสนอกสนใจสำหรับเพื่อนๆนักถ่ายภาพหลายๆคนนั่นก็คือปรากฏการณ์ครับของฉากหลังที่เบลอหลุดโฟกัส จนทำให้ส่วนแตกต่างของแสงสว่างในภาพเกิดเป็นประกายขึ้นมาเป็นดวงดวงกลมๆตามหน้าของรูรับแสงนั่นเองครับ ซึ่งลักษณะเอฟเฟกต์แบบนี้จะมีชื่อเรียกเฉพาะเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าโบเก้ โบเก้นั้นแปลว่าพร่ามัวหรือเบลอนะครับ นั่นหมายความว่าฉากหลังที่พร่ามัวหรือเบลอนั้น มีลักษณะของแสงที่แตกต่างกันมากๆ ปรากฏขึ้นเป็นดวงดวงกลมๆ หรือเป็นเหลี่ยมๆ ตามแต่ขนาดของหน้ารูรับแสงที่เราปรับนั่นเองครับ นั่นหมายความว่าถ้า LENS ของเรานั้นมีรูรับแสงกว้างสุดไม่มาก เราจะทำให้โบเก้มีลักษณะที่ไม่ค่อยใหญ่โตหรือไม่กลมสวยมากนัก แต่ถ้าเกิดเรามี LENS ที่มีรูแสงกว้างมากกว่าในช่วงทางยาโฟกัสเท่ากัน จะทำให้ฉากหลังมีโบเก้ที่มีขนาดใหญ่โตมากกว่า และถ้าเกิดว่า LENS ที่มีรูแสงกว้างมากแบบนี้ แต่เรากลับดันเลือกใช้ f-stop ที่หรี่แคบลงมา โบเก้ก็จะเล็กลงตามสัดส่วน ดีไม่ดีอาจจะมองเห็นลักษณะเป็นเหลี่ยมๆ polygon จนรู้สึกเหมือนกับว่าไม่ค่อยกลมสวยเหมือน LENS โบเก้ทั่วไปนั่นเอง นอกเหนือจากนั้นนะครับ การเปิดรูรับแสงที่แตกต่างกัน เรายังสามารถที่จะทำให้เกิดเอฟเฟกต์ของฉากหลังกับตัวแบบที่แตกต่างกันได้ อย่างเช่น ตัวแบบคมชัด ฉากหลังพร่ามัว โดยการที่เราเปิด f-stop ค่อนข้างกว้างนั่นเองนะครับตั้งแต่ เอฟ ห้าจุดหก ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็น เอฟ สี่ สองจุดแปด เอฟ สอง เอฟ หนึ่งจุดสี่ หรือ เอฟ หนึ่งจุดสอง นั่นเองครับ เรียกได้ว่ายิ่งเปิดกว้างมากเท่าไหร่ ฉากหลังก็จะมีโอกาสพร่ามัวมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ในขณะเดียวกันครับ ถ้าเกิดว่าคุณปรับรูแสงให้แคบกว่า เอฟ ห้าจุดหก ลงมามากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งทำให้ฉากหลังนั้นคมชัด แล้วก็ดูเหมือนกับว่าจะเห็นรายละเอียดออกมาโดดเด่นสวยงาม เหมาะมากกับการถ่ายภาพตัวเองกับวิวท่องเที่ยวสวยๆนะครับ รวมไปถึงการที่ต้องการถ่ายภาพที่เน้นรายละเอียดและ detail ที่คมชัดทุกจุดนั่นเอง นอกเหนือจากนั้นนะครับ คุณยังสามารถทดลองการทำโบเก้แบบแปลกๆด้วยตัวเองได้ด้วยนะครับ นอกเหนือจากจะทำให้รูรับแสงของเรานั้นเป็นลักษณะกลมๆ เราสามารถที่จะใช้กระดาษดำนะครับ เจาะรูเป็นรูปลักษณะต่างๆ หรือตัวอักษรนะครับวางทาบไปที่บริเวณด้านหน้าของตัว LENS ของเรา ไม่ต้องกลัวนะครับว่าแสงจะไม่เข้า แต่สิ่งที่จะได้มาก็คือว่าเมื่อเราเปิด LENS ให้มีรูรับแสงกว้างมากๆ จนเกิดปรากฏการณ์โบเก้ โบเก้นั้นจะมีรูปร่างเปลี่ยนไปตามกระดาษดำที่เราเจาะรู เช่น ถ้าเราตัดเป็นรูปดาว ห้า แฉก โบเก้ที่ออกมาตรงพื้นหลังของตัวแบบ ก็จะเห็นว่าเป็นไฟสะท้อนออกมาเป็นรูปดาว ห้า แฉกเช่นเดียวกันครับ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าแปลกใจก็คือฉากหลังที่พร่ามัวนั้นหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับ คิดว่าการที่ซื้อ LENS รูรับแสงกว้างๆนั้น จะทำให้ฉากหลังเบลอและสวยงาม แต่ในความเป็นจริงแล้วการที่ฉากหลังเบลอแยกออกจากตัวแบบอย่างชัดเจนนั้น มีผลเอฟเฟกต์เกิดขึ้นทั้งหมด สาม ประการด้วยกันครับ ข้อที่หนึ่ง คือการเลือกใช้รูรับแสงที่กว้างให้มากที่สุดเท่าที่จะกว้างได้ครับ ก็แน่นอนละครับ ถ้าเกิดว่าคุณซื้อ LENS ไวแสงมา แต่คุณดันกลับปรับ f ที่ แปด ที่ สิบหก ยังไงยังไงฉากหลังมันก็ดูคมชัดอยู่ดีละครับ แบบที่สองครับ ถ้าคุณมี LENS ที่ไม่ได้รูรับแสงกว้างมากมายเป็นพิเศษอะไร คุณสามารถใช้ช่วง telephoto ครับ LENS telephoto จะมีช่วงของความชัดลึกที่น้อยกว่า LENS normal หรือ LENS มุมกว้างนะครับ เพราะฉะนั้นยิ่งใช้ LENS telephoto มากขึ้นเท่าไหร่ ก็จะสามารถที่จะทำให้ตัวแบบคมชัด และก็ฉากหลังพร่ามัวได้มากขึ้นเท่านั้นครับ และเอฟเฟกต์สุดท้ายนะครับ ก็คือการที่ตัวแบบยืนห่างจากฉากหลังนั่นเองครับ ถ้าตัวแบบยืนใกล้กับฉากหลังมาก หรือยืนติดกับฉากหลัง ต่อให้คุณใช้ F กว้างที่สุด หรือใช้ LENS super tele นะครับ ฉากหลังก็ยังดูค่อนข้างคมชัดอยู่ดีนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นการที่จะถ่ายตัวแบบให้คมชัด ฉากหลังพร่ามัวนั้นจำเป็นมากเลยนะครับ ที่ต้องใช้ สาม เอฟเฟกต์นี้เข้าช่วย คือ หนึ่ง ยืนห่างจากพื้นหลัง ใช้ LENS tele หน่อยๆ แล้วก็ใช้รูแสงกว้างที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ เพียงเท่านี้คุณก็จะได้ภาพที่ฉากหลังพร่ามัว แล้วก็ได้ตัวแบบที่คมชัดสวยงามโดดเด่น ไม่แพ้กับ LENS ไวแสงของเพื่อนๆเลยนะครับ อีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ค่อนข้างน่าสนใจก็คือความเร็วชัตเตอร์นั่นเองครับ ม่านชัตเตอร์นั้นอย่างที่เราทราบทราบกันดีนะครับ ว่าจะอยู่ในตัวกล้องก่อนหน้าที่จะโดนฟิล์มหรือจะโดนแผงวงจรเซ็นเซอร์ มีหน้าที่เป็นแผ่นเปิดปิดเป็นม่านโลหะสีดำๆนะครับ หลักการของการทำงานคือจะมีม่านชัตเตอร์อยู่ทั้งหมด สอง ชุดนะครับ จะทำการเปิดและปิดภายในเสี้ยววินาทีที่เราตั้งเอาไว้ แต่ถ้าเกิดว่าเราปรับความเร็วชัตเตอร์ค่อนข้างช้า อาจจะทำให้เราได้ยินเสียงของม่านชัตเตอร์ดังไปสองจังหวะ นั่นหมายความว่าม่านชัตเตอร์ชุดที่หนึ่งเลื่อนลง และม่านชัตเตอร์ชุดที่สองเลื่อนตามลงมานั่นเองครับ ฉะนั้นแล้วความเร็วชัตเตอร์จึงมีค่าของการวัดเป็นเวลานะครับ คือถ้าเวลาเร็วมากๆ ความเร็วชัตเตอร์จะเร็วมากกว่า หนึ่ง วินาที หรือเป็นเศษเสี้ยวของ หนึ่ง วินาทีนั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดคุณเปิดช้ามากๆอาจจะทำให้ภาพของคุณสว่างจ้า หรืออาจจะเห็นวัตถุพร่ามัวหากว่าวัตถุนั้นเคลื่อนไหวได้ ทีนี้ความเร็วชัตเตอร์หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าการที่เราเปิดความเร็วชัตเตอร์ค่อนข้างช้ามากๆ จะทำให้ภาพพร่ามัว ในความเป็นจริงแล้วมีปัจจัยอื่นๆอีกนะครับ เช่น หนึ่ง วัตถุในภาพมีการเคลื่อนที่หรือไม่ สอง กล้องของเรานั้นตั้งอยู่บนพื้นที่มั่นคง หรือบนขาตั้งกล้อง หรือมีการสั่นไหวหรือไม่ สาม ปริมาณแสงที่ภาพได้รับนั้นเพียงพอหรือไม่ ลองคิดดูนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณถ่ายภาพตึกในตอนกลางวัน แล้วเปิดสปีดชัตเตอร์สักครึ่งชั่วโมงนะครับ โดยที่ไม่ทำให้ภาพพร่ามัว หรือสว่างจ้าจนเกินไป ใช้ขาตั้งกล้องที่มั่นคง ไม่ใช่ว่าใช้มือประคองกล้องเอาไว้นะครับ สิ่งที่คุณจะเห็นก็คือภาพอาคารและตึกนั้นก็จะยังอยู่ที่เดิมคมชัดตามปกตินั่นแหละครับ แต่ถ้าเกิดคุณถ่ายภาพครึ่งชั่วโมงแล้วคุณพบว่ามานั่งบนถนนเกิดมีการเคลื่อนที่ได้ ผมแนะนำนะครับ ให้คุณรีบออกจากบริเวณพื้นที่นั้นโดยด่วน เพราะว่าอาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้นะครับ แต่ในทางกลับกันครับ ถ้าวัตถุนั้นมีการเคลื่อนที่ สปีดชัตเตอร์จำเป็นจะต้องสัมพันธ์กับการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับ ถ้าสปีดชัตเตอร์เร็วมากกว่าความเร็วของวัตถุนั้นๆ ก็ไม่มีผลใดๆที่ทำให้รู้สึกว่าวัตถุนั้นพร่ามัวครับ ภาพก็จะออกมาคมชัดหยุดนิ่ง หรือที่เราเรียกกันว่า stop action นั่นเอง อย่างเช่น การที่เราถ่ายภาพคนกำลังปั่นจักรยาน รถแข่งในสนาม เราจะค้นพบว่าถ้าเราใช้สปีดชัตเตอร์เพียงพอ จะเหมือนกับรถจอดอยู่กับที่ เหมือนกับรถจอดอยู่กลางถนน หรือเหมือนกับบุคคลนั้นกำลังลอยค้างอยู่กลางอากาศได้นั่นเองครับ ถัดมาคือเทคนิคที่เรียกว่า motion blur motion blur คือการที่เราถ่ายภาพวัตถุที่เคลื่อนที่ครับ โดยที่กล้องยังตั้งอยู่นิ่งๆ แต่เราจะค้นพบว่าวัตถุต่างๆเหล่านั้น move ผ่านไปและก็เคลื่อนไหวเป็นลักษณะเหมือนเป็นภาพซ้ำยืดๆเบลอๆนะครับ นั่นหมายความว่าเราเลือกใช้สปีดชัตเตอร์ ช้ามากกว่าความเร็วที่วัตถุนั้นเคลื่อนที่ครับ ถ้าเราลองตั้งกล้องนิ่งๆ อยู่ที่ริมถนน และเห็นรถวิ่งผ่าน เราจะเห็นว่ารถมีลักษณะพร่ามัวและยืดเบลอตามทิศทางของการเคลื่อนที่นะครับ กับอีกหนึ่งลักษณะก็คือการ panning การ panning คือเทคนิคของการใช้ความเร็วชัตเตอร์ที่ช้ากว่าความเร็วที่วัตถุนั้นเคลื่อนที่ แต่แทนที่เราจะตั้งกล้องเอาไว้นิ่งๆ เราใช้วิธีการหันกล้องตามตัววัตถุครับ โดยการพยายามให้วัตถุนั้นอยู่บริเวณกลางภาพ หรืออยู่ในบริเวณกรอบเดิมของการถ่ายภาพนั้นๆ สิ่งที่ได้ก็คือวัตถุจะดูเหมือนว่าจะคมชัดและอยู่ในตำแหน่งเดิม แต่ฉากหลังนั้นเปลี่ยนไปกลายเป็นพร่ามัวและยืดยาวทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่สูงมากขึ้น แล้วก็ดูสมจริงสมจังให้ความรู้สึกมากขึ้นนั่นเองครับ แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ การถ่ายภาพโดยเทคนิคการ panning นั้นสำคัญมากที่จะต้องมีการฝึกซ้อม แล้วก็มีการทดสอบวิธีการพอสมควรนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นภาพที่คุณได้จะกลายเป็นภาพแพนไม่นิ่งครับกับอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ หลาย ๆ ครั้งที่เราเข้าใจว่าวัตถุบางชนิดนั้นหยุดนิ่ง แต่ถ้าเราลองเปิดสปีดชัตเตอร์นาน ๆ จะค้นพบว่าจริง ๆ แล้วมันก็เคลื่อนที่ได้นะครับ อย่างเช่น ตัวอย่างของการถ่ายภาพดาว คุณจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดคุณเปิดสปีดชัตเตอร์ประมาณ สามสิบ วินาที ในตอนกลางคืนที่มืดค่ำและมีดวงดาวเต็มท้องฟ้า คุณก็จะเห็นได้ว่าดวงดาวนั้นจริง ๆ แล้วมันก็เหมือนจะอยู่กับที่นะครับ แต่ในทางกลับกัน ถ้าเกิดว่าคุณเปิดสปีดชัตเตอร์นานเป็นชั่วโมง คุณจะค้นพบว่าดาวจริง ๆ นั้นมันก็เคลื่อนที่ไปเหมือนกับดวงจันทร์ที่ขึ้นในตอนหัวค่ำแล้วก็เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ เปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆ ในทิศทางเดียวกัน ภาพที่คุณได้จะเห็นได้ว่าดวงดาวนั้นเคลื่อนที่เป็นเส้นยาว เต็มท้องฟ้า แล้วก็ดูแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าทั้ง สอง วิธีนี้ไม่ว่าจะเป็นการปรับรูรับแสง รวมไปถึงสปีดชัตเตอร์นั้นมีความหมายนะครับ ไม่ใช่ว่าเอะอะก็เปิดรูรับแสงกว้างสุด หรือเอะอะอะไรก็เปิดรูรับแสงแคบสุดเท่านั้น ยิ่งคุณเปิดกว้างมากเท่าไหร่ เอฟเฟกต์ของฉากหลัง และตัวแบบช่วงของความคมชัดก็จะเปลี่ยนไปด้วย รวมไปถึงการเลือกใช้สปีดชัตเตอร์ที่เหมาะสม ถ้าหากว่าคุณใช้สปีดชัตเตอร์ในขณะที่คุณถือด้วยมือเปล่า น้อยเกินไป อาจจะทำให้ภาพพร่ามัวหรือสั่นไหวได้ ยกเว้นว่าคุณจะเปิดระบบกันสั่นในตัวกล้อง ก็อาจจะพอช่วยได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดคุณจะต้องถ่ายภาพไฟกลางคืนพลุหรือแม้แต่ดวงดาว คุณก็อาจจะเป็นจะต้องใช้ขาตั้งกล้องเพิ่ม เพื่อให้ได้ภาพที่คมชัดมากที่สุด แล้วก็อย่าลืมปิดระบบกันสั่นด้วยนะครับ เพราะถ้าเกิดคุณถ่ายภาพโดยใช้ขาตั้งกล้องเป็นเวลานานๆ แล้วไม่ได้ปิดระบบกันสั่น บางทีคุณอาจจะได้ภาพที่สั่นไหวตัวเองกลับบ้านแทนนะครับ และในการถ่ายภาพแอคชั่นมอเตอร์สปอร์ตรวมไปถึงการถ่ายภาพที่จะต้องใช้ความเร็วสูงๆจำเป็นมากเลยนะครับ ที่จะต้องใช้ความเร็วชัตเตอร์ค่อนข้างสูงมากเป็นพิเศษ เช่น หนึ่งส่วน หนึ่งพัน วินาทีขึ้นไป ซึ่งจะทำให้เราได้ภาพที่เห็นความคมชัดและรายละเอียดที่น่าทึ่งของภาพบางอย่างที่เราไม่อาจจะสังเกตเห็นได้ด้วยตาเปล่า และนั่นก็เป็นเสน่ห์ของการถ่ายภาพแบบ Stop Action ครับ ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจของรูรับแสง รวมไปถึงความเร็วชัตเตอร์ ที่จะทำให้เกิดภาพในรูปแบบต่างๆกัน คราวนี้รู้ผลที่จะแตกต่างกันออกไปแล้ว ลองเลือกความเร็วชัตเตอร์และรูรับแสงที่เหมาะสมในการถ่ายภาพในครั้งถัดไปของคุณ แล้วคุณจะค้นพบว่าการถ่ายภาพไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปเลยครับสำหรับวันนี้นะครับผมวรชาติสดศรีนะครับต้องขอจากลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่ในช่วงของสาระแน่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับ
ครับ โอ้โหเมื่อกี้ถือว่ากระจ่างเลยครับอาจารย์ดูเมื่อกี้
กระกระจ่างหรือกระจุย
กระ กระจ่างกระจ่าง
กระจ่างนะว่าเรียนรู้มากหัวหัวกระจุย
อาจจะมีกระจุยบ้างนิดนึง
หัวบวมอ่ะทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของเจ้ากล้องกันนะฮะ
ใช่ครับอาจารย์
เราก็จะเห็นได้ว่าในตัวกล้องเนี่ยมีม่านชัตเตอร์อยู่
อ่ะ ใช่
อ่า ก็จะเห็นได้ว่ามีเอฟเฟกต์นะ speed ช้า
ครับผม
speed เร็วแตกต่างกันไป ทีนี้เจ้า speed ชัตเตอร์เวลาเราดูที่ตัวกล้องก็จะมีตัวเลขขึ้นมา
อ่ะ
อ่า แต่ทีนี้เจ้าตัวเลขเนี่ยก็จะถูกกำหนดเป็นวิ่นาที
ใช
วิธีการที่จะนั่งไล่ระดับขั้นตอนของการเปิดรับแสง
ครับ
เป็นวินาทีเนี่ยง่ายนิดเดียว
ยังไงครับอาจารย์
เริ่มต้นที่หนึ่งวิ
หนึ่งวิ
จำไว้เลยนะครับ เริ่มต้นที่หนึ่งวิ
เริ่มที่หนึ่งนะครับ
อ่าถ้ามันเร็วขึ้น มันจะเร็วขึ้นทีละสองเท่า
อ่าหนึ่ง
อย่างเช่นหนึ่งวินาทีก็เป็นครึ่งวินาทีครึ่งวินาทีคือเท่าไหร่ฮะหนึ่งส่วน
อืม หนึ่งส่วน
สอง
สองครึ่งหนึ่งอ่า
อ่า ครึ่งหนึ่งคือหนึ่งส่วนสองถูกไหมครับหนึ่งส่วนหนึ่งคือหนึ่งวินาทีหนึ่งส่วนสองคือครึ่งวินาทีอีกครึ่งของอีกครึ่งก็คืออีกสองเท่า
ใช่ครับ อืม ครึ่งวินาที ใช่
ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสี่
สี่
อ่า ถัดมาก็จะเป็นหนึ่งส่วน
หนึ่งส่วน
แปด
อ่า
วินาทีแต่พอหนึ่งส่วนแปดแทนที่จะเป็นหนึ่งส่วนสิบหก
ใช่ มันจะเป็น
มันจะมีเศษเกินของวินาทีอยู่ เพราะฉะนั้นมันก็เลยนับเป็นเพียงแค่หนึ่งส่วนสิบห้าเขาปัดเศษไว้
อ๋อ
หนึ่งส่วนสิบห้าวินาที
ครับอาจารย์
อย่างงงนะครับหนึ่งส่วนหนึ่งหนึ่งส่วนสองหนึ่งส่วนสี่
หนึ่ง อืม
หนึ่งส่วนแปด แล้วก็หนึ่งส่วนสิบห้า
อ่าแบบนี้
พอหนึ่งส่วนสิบห้าปั๊บก็จะเป็นหนึ่งส่วนสามสิบ
อ่า
หนึ่งส่วนหกสิบ
ครับ
หนึ่งส่วนร้อยยี่สิบห้าจำได้ไหมฮะเมื่อกี้เราปัดเศษทิ้งไว้ตอนนี้มันสะสมไปเรื่อยๆ
ใช่
กลายเป็นหนึ่งส่วนร้อยยี่สิบห้า หนึ่งส่วนร้อยยี่สิบห้าก็คูณอีกเป็นหนึ่งส่วนสองร้อยห้าสิบหนึ่งส่วนห้าร้อย
สองร้อยห้าสิบ อ่า
หนึ่งส่วนพัน หนึ่งส่วนสองพัน
ครับผม
แล้วก็หนึ่งส่วนสี่พัน
อืม
ก็แถมกล้องบางตัวที่เป็นระดับมืออาชีพอาจจะถ่ายได้ถึงหนึ่งส่วนแปดพันด้วยซ้ำคิดง่ายๆนะ
อัจฉริยะอย่างที่บอกกล้อง
คิดง่ายๆว่าหนึ่งวินาทีผ่าเป็น แปดพัน เสี้ยวสี่พัน
โอ้โห
เสี้ยว แล้วเอาแค่เสี้ยวนั้นเสี้ยวเดียวในการจับภาพ
อืม
โอ้โห เวลามันเร็วมากเลยนะ
จริงๆครับอาจารย์
เร็วแบบว่าเราไม่สามารถ อย่างเช่นรถแข่งฟอร์มูล่าวันวิ่งผ่านหน้ากล้องยิงโจ๊ะเหมือนรถจอดอยู่ข้างถนนเลย
อ่า อย่างที่เราเห็นกัน อ่า
นะ จากลูกกรงเบอร์เบอร์นี่กลายเป็นชัดเป๊ะเลย
มันทำให้มีการเทคนิคหลากหลายมากขึ้นในการถ่ายภาพ
ใช่นกบินมากลางอากาศปุ๊บหยุดโป๊ะเหมือนนกโดนแช่แข็ง
เหมือน เหมือนกลางอยู่อย่างนี้
อันนี้เรียกว่า
อ๋อ
stop action แบบเมื่อกี้ที่ฟังไปแล้ว
ใช่ อย่างรูปที่เราหลายหลายคนเห็นกันคือคนที่นิยมถ่ายกันคือกระโดดอ่าใช่ไหม
อ่า แล้วก็ค้างอยู่กลางอากาศได้คล้ายๆพวก
ใช่
telewitting
อ่า
อ่า ทีนี้หลักการนะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า แล้วเราจะใช้ speed shutter เท่าไหร่
นั่นน่ะสิ
เพื่อที่จะหยุดการเคลื่อนไหว คำตอบขึ้นอยู่กับวัตถุนั้นๆ ว่าวัตถุนั้นๆเนี่ยเคลื่อนที่ช้าหรือเร็ว
อืม ครับอาจารย์
ถ้าเกิดวัตถุนั้นเคลื่อนที่เร็วมาก ก็ต้องใช้ speed ค่อนข้างสูง
ใช่
แต่ถ้าเกิดวัตถุนั้นเคลื่อนที่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เร็วมาก เราก็ใช้ speed ช้าหน่อยก็ได้นะฮะ
อ่า ต่ำๆได้ครับ
อ่าทีนี้ทั้งนี้นั้นขึ้นอยู่กับความเร็วของเขา
ครับอาจารย์
ถัดมาคราวนี้ถ้าเกิดเราถ่ายนานกว่าหนึ่งวิ
อือหือ
เราจะไล่ลำดับกันยังไง คำตอบคือเหมือนเดิมก็คูณสอง
เหมือนเดิมเลย
เมื่อกี้นี้เราหารสองคราวนี้เราคูณสอง
ใช่ครับอาจารย์ครับ
อ่า พอเราคูณสองก็จะคือหนึ่งวินาทีกลายเป็นสองวินาที
สองวินาที
สองวินาทีกลายเป็น
สี่
สี่ วินาที สี่ วินาทีเป็น
แปด
แปด วินาที แปด วินาทีพอกำลังจะปัดเสร็จมากลายเป็น
สิบหก
สิบห้า
อ๋อเหมือนกันเลย
สิบห้า วินาทีเหมือนกันเลยนะฮะ สิบห้า วินาทีกลายเป็น
สามสิบอ่า
สามสิบวินาทีกลายเป็น
หกสิบ
สาม หกสิบ วินาทีกลายเป็น
หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้ยังไง เพราะ หกสิบ นาทีคือ
หกสิบนาทีคือ
หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมง ถูกไหมเพราะฉะนั้นอีกหนึ่งขั้นของมันก็จะกลายเป็น
<laughs> ใช่
สอง ชั่วโมง
ถูกต้องครับอาจารย์
อ่า เพิ่มอีก สอง ชั่วโมงกลายเป็น
สี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงกลายเป็น
แปดชั่วโมง
แปดชั่วโมง แปด ชั่วโมงกลายเป็น
สิบหกสิบห้าสิ
สิบหกอ่าปัดเศษ
สิบห้า
สิบห้าชั่วโมง
สิบห้าเหมือนเดิม
อ่า อะไรเงี้ยเป็นต้นนะก็ไล่ไปเรื่อยๆ
อันนี้คือต้องอาศัยกัน
แต่คงไม่มีใครถ่ายนะสิบห้า
นิดนึง
ชั่วโมง ส่วนใหญ่ถ้าเกิดการถ่ายภาพนานระดับกันเป็นชั่วโมงก็จะมีอย่างเช่นการถ่ายภาพดาวอ่า
คือ มีไหมครับ อ๋อ
หลายๆคนอาจจะเคยเห็นภาพดาววิ่งเป็นเส้น หรือบางคนก็ถ่ายเห็น
อืม
โอ้โห มีทางช้างเผือก หรือถ่ายภาพไฟกลางคืนในเมืองที่รถวิ่ง
อ๋อ ครับ
อ่า เป็นเส้นๆ อย่างเงี้ยก็อาจจะใช้เวลาการถ่ายนานมากกว่าหนึ่งวินาที แต่อาจจะไม่ถึงขนาดหนึ่งชั่วโมง
อื ม ครับ
สมัยก่อนเนี่ยช่างภาพก็จะชอบไปตั้งกล้องไว้ แล้วก็ถ่ายภาพแล้วให้ดาวเคลื่อนที่ไปทีละนิดทีละนิดซึ่งต้องใช้เวลาถ่ายกันไปชั่วโมง
อ๋อ จับภาพทีละนิดทีละนิด
ใช่ซึ่งสมัยนั้นก็จะต้องมีการตั้งกล้องทิ้งไว้
อ๋อ
หาที่ค่อนข้างมืดนะ
ครับ
ตามป่าตามภูเขา แล้วก็ตั้งกล้องเพื่อจับแสงของดวงดาว
อ่า อืม
แล้วก็เปิดกล้องทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมง
ครับผมอาจารย์
ตั้งเวลามันจะมีสายลั่นชัตเตอร์ล็อกได้
อ่า
อ่า พอตั้งเวลาเสร็จปั๊บหนึ่งชั่วโมงนะฮะ ก็ตั้งทิ้งไว้ได้เลยนะฮะนอนหลับตื่นอ่า
เราไปทำอะไรก็ทำ
กลับมาปั๊บกล้องหายจบข่าวนะฮะ
กล้องหาย
เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังด้วยนะครับ
<laughs> เลิศ
เอาละ ทีนี้พูดถึงเรื่อง speed shutter เราจะเห็นแล้วว่ามันจะคล้ายๆรูรับแสง
อ่า
คือมันจะมีขั้นของมัน
ครับอาจารย์
แต่ด้วยความที่กล้องของเราในสมัยใหม่เนี่ย กล้องดิจิตอลเนี่ยค่อนข้างที่จะฉลาดมาก
อืมฉลาดจริง
ทำให้พอเวลาเราปรับเนี่ย เราก็จะค้นพบว่า อ้าว อันไหนอาจารย์บอก f ห้าจุดหก ไป แปดแปด
อ่า
ไป สิบเอ็ด
ใช่
แต่ทำไมพอฉันมาหมุนที่กล้องของฉันกลายเป็นว่า
มาหมุนเอง
แปดหมุนไปเจอ
เป็น
เก้า
อ้าวโผล่มาได้ยังไงเออ
เก้าไปเจอสิบสิบ ไปเจอ สิบเอ็ด
นั่นน่ะสิไปแวะตรงนู้นซะงั้น
อ่ะ แล้วเก้ากับสิบ อ่า แล้วเก้ากับสิบมันมาจากไหน
นั่นน่ะสิครับ
อ่าคำตอบก็คือว่ากล้องมันมีความละเอียดในการวัดแสงสูงมากนะครับ มันก็เลยทำการสามารถที่จะปรับในระดับ
อ่า
หนึ่งส่วนสาม stop ได้
ก็เป็นข้อดีให้เราเลือกได้ด้วยนะครับ
อ่าแทนที่จะปรับจากเท่านี้ไปเท่านี้ในความรู้สึกของช่างภาพรู้สึกว่ามันแตกต่างมากเกินไป
ครับ
เขาก็จะปรับแค่ครึ่งหรือ
ใช่
หนึ่งส่วนสาม ของขั้นแล้วแต่การ setting ของกล้อง
ก็ขึ้นอยู่กับการใช้ด้วยนะครับ
ใช่เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้คุณหมุนแล้วอาจจะเป็น แปด ไปเก้า
อ่า
ไป สิบ ไป สิบเอ็ด
ไม่ต้องตกใจไปอย่างนี้นะครับ
อ่าไม่ต้องตกใจ อ่า กล้องมันฉลาดมาก ในขณะเดียวกัน
อ่า
speed shutter ก็เช่นเดียวกัน
ครับอาจารย์
อ่า เมื่อกี้เราปรับจาก หนึ่งส่วนสอง ไปที่ หนึ่งส่วนสี่
อ่า
อ่า ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นกล้องถ่ายภาพที่มีการแบ่งระดับขั้นได้อีก
ครับ
ก็แน่นอนครับ มันก็จะถูกซอยย่อยไปอีก หนึ่งส่วนสาม stop
อ๋อ
อ่า นั่นก็หมายความว่าถ้าเราค่าดั้งเดิมของมันที่เราได้พูดไปถึงในตอนต้นนะเพื่อนๆอาจจะต้องกลับไปนั่งท่องสักหน่อย
ครับอาจารย์
ไม่ว่าจะเป็นรูรับแสง
นิดนึง
ความเร็วชัตเตอร์อ่า
อ่า
นะฮะ เมื่อคุณนับท่องหรือไล่สเกลของขั้นมาได้แล้ว เนี่ยคือความแตกต่างของแสงกันแต่ละขั้น หนึ่งขั้นจะทำให้ได้ค่าแสงแตกต่างกัน
อ่า
หนึ่ง stop เช่น ถ้าเรา ปรับความเร็วชัตเตอร์จากเร็วไปหาช้า
อ่า
หนึ่ง ขั้นทำให้ภาพสว่างขึ้น หนึ่ง stop ถ้าเกิดเราปรับเลยไป สอง ขั้น ก็จะเรียกว่าเพิ่มขึ้นอีก สอง stop
ใช่ครับ
ในขณะทางกลับกัน ถ้าคุณปรับให้ภาพมันใช้เวลาในการบันทึกภาพเร็วขึ้นอ่าหนึ่ง
ครับ
stop ภาพก็จะมืดลง
อื
หนึ่ง stop เพราะมันเร็วขึ้นไง
ม อย่างนี้นี่เอง
อ่าในขณะเดียวกันที่รูรับแสงของ LENS ถ้าเกิดคุณปรับรูรับแสงให้มันกว้างขึ้น
อ่า
หนึ่ง stop ภาพก็จะสว่างขึ้นหนึ่ง stop ถ้าไปปรับให้รูมันเล็กลงอ่าให้รูมันเล็กลง
อ๋อ เล็กลง
มันก็จะทำให้ค่าภาพออกมา under อีกหนึ่ง stop
อืม มืดลง
ใช่ทีนี้เพื่อนๆหลายๆคนคงจะเริ่มเริ่มพอสังเกตเห็นแล้วว่ามันมีค่าคำว่า stop
stop
stop คือขั้นของความสว่างของแสงที่แตกต่างกัน จะเห็นได้ว่ามันเท่าๆกันอ่าพอใช้หน่วย stop เหมือนกันนั่นหมายความว่าถ้าคุณปรับให้ภาพสว่างขึ้น ไม่ว่าจะปรับที่รูรับแสงหรือปรับที่
ครับอาจารย์
speed shutter อันใดอันหนึ่งปรับเพิ่มขึ้นจะได้ภาพที่สว่างขึ้นเท่าๆกัน
ครับผม อ่า
เขาคำนวณกันมาแล้ว
ใช่
อ่าพอสว่างขึ้นเท่าๆกันเนี่ยเราก็จะค้นพบว่าเมื่อมันเท่าๆกัน ถ้าเราปรับรูรับแสงเพิ่มขึ้นหนึ่ง stop ปรับ speed shutter ลดลงหนึ่ง stop
อ่า
ภาพจะสว่างเท่าเดิม
อืม
แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือเอฟเฟกต์เพราะว่ารูรับแสงเปลี่ยนไป
ครับ ใช่
เอฟเฟกต์ของ speed เปลี่ยนไป
ถูกต้องครับ
ก็อาจจะได้เอฟเฟกต์ต่างๆ แตกต่างไปตามที่เราได้กล่าวไปใน วี ที อาร์
อ่า ครับผม
หวังว่าเพื่อนๆคงจะไม่งงนะ
ใช่คุณไม่งงถ้างงก็คือย้อนกลับไปดูแต่ต้นใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร
อ่า อ่า เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราขึ้นชาร์ตไว้ให้ดูแล้วกันนะครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างรูรับแสงอ่าสมมุติว่าตอนนี้เราจะเปรียบเสมือนเป็นแก้วน้ำอ่าแก้วน้ำหนึ่งใบแก้วน้ำหนึ่งใบเนี่ยนี่คือปริมาณแสงที่ต้องการพอดี
อ่า ครับ แก้วน้ำหนึ่งใบ อ่า
ถ้าน้ำไม่เต็มแก้วก็จะเรียกว่า under หรือแสงน้อยเกินไปถ้าเกิดน้ำล้นมาข้างนอกแก้วก็เรียกว่า
อืม ล้น
over หรือสว่างเกินไป
อ่าเกิน
ทีนี้เมื่อเรามีแสงผ่านมาที่ตัว LENS แล้วผ่านมาที่ม่านชัตเตอร์เปรียบเสมือนการเทน้ำสองครั้ง
อ่า
ครั้งแรกจากรูรับแสง
อืม อ่า
อ่าไม่ว่ารูรับแสงคุณจะรับแสงเข้ามามากหรือน้อยก็แล้วแต่คุณเทไปครั้งแรกน้ำเข้ามาเยอะมากเลย
ครับ ใช่
เกินครึ่งแก้วเลย
อ่า
อ่าแปลว่าคุณก็จะต้องใช้เวลาสั้นๆ เพื่อเติมแสงให้เต็มพอดี
อืม
ถูกไหมครับ
ครับผม
ในขณะเดียวกันถ้าเกิดคุณหรี่รูแสงเล็กแสงเข้ามาน้อยก็เหมือนกับการเทน้ำครั้งแรกแล้วน้อยกว่าครึ่งคุณก็ต้องเปิด speed shutter ให้มันนานขึ้น เพื่อให้แสงเข้ามาในปริมาณมากขึ้น
อื ม ใช่
ให้แสงพอดี
ครับผม
อ่าอย่างนี้เป็นต้นก็จะเห็นว่ามันการเพิ่มหรือขึ้นลงจะสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน
อ่า
อ่าแล้วครับสำหรับวันนี้เพื่อนๆคงได้รับความรู้แล้วก็เทคนิคเกี่ยวกับการปรับรูรับแสงแล้วก็ความเร็วชัตเตอร์แล้วนะครับ
เยอะเลยครับอาจารย์
หวังว่าหลายๆคนที่กำลังสับสน แล้วก็กำลังงงกับการปรับรูแสงว่าเอ๊ะจะรูแสงกว้างหรือแคบจะ speed ช้าหรือเร็วทำอย่างไรนั้นก็หวังว่าจะได้รับความรู้ในเทปนี้นะครับ
ครับผม
และสำหรับใครที่ติดตามของรายการ Shoot It Easy นะครับสามารถกด subscribe นะครับได้ที่ข้างล่างของช่องของเราได้เลยอ่าแล้วสำหรับวันนี้นะครับผมวรชาติสุดศรีครับ
อ่า ผมนะครับ กั๊กชัชวาลเกิดปรางครับ
ครับผมแล้วพวกเราจะกลับมาพบกันใหม่ในรายการ Shoot It Easy
ใครๆก็ถ่ายได้ง่ายนิดเดียว
แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ Hyper Pixel.